สวัสดีครับทุกคน พบกับผมหลงลิด Channel วันนี้ผมจะพาทุกคนมา แซ่บไปชมกันเลยปะ เดี๋ยวกูบอกทีหลัง เมีย ไป สวัสดีครับ ผมหลงลิด Channel พาทุกคนมากินปลาหมึกแห้งนะครับ แล้วก็เขาเรียกแตงแต่เขมรเขาเรียกตระเซาะนี่น้ำจิ้มซีฟู้ด ทำเองได้สไตล์ตัวเองแล้วก็สไตล์หลงลิดนะครับ ปลาหมึกแห้งครับแบบไม่ย่างครับแบบสดๆเลยเนาะ กินกันเลยนะเดี๋ยวล้างหน้าก่อน มา แตง อร่อย ออก เหนียวเหนียว เหนียวหนึบๆอร่อยครับ บรรยากาศก็คือเก่าครับสระน้ำใหญ่ ขอบคุณ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ เราจะลงคลิปเรื่อยๆนั่นแหละครับ ฝากติดตามด้วย FC หลงลิด Channel ขอบคุณครับ คำโตๆ จะติดคอ แบบสดๆครับ จากแห้ง มาจากทะเล อร่อยครับ บาดปากตัวเองเตรียมสีใบสีเตรียมมือหนึ่งคนเจ้าด้วยเนี่ย ไปทำมันเฮา โดนแล้วหนึ่ง อร่อยครับ ปลาหมึกแห้งใหญ่ๆครับ ไม่ได้ซื้อครับ เขาให้มา จาก FC ขอบคุณครับจากปลาหมึกแห้ง FC ให้มาครับ อยากให้กินโชว์แล้วลงคลิปให้ดูครับก็เลยทำให้ดูนะครับ น้ำหน่อย น้ำจากธรรมชาติ ค่อยติดฟัน กินต่อครับ อร่อยครับ เหนียว หนึบ หวานเค็มเน้นๆ อร่อยครับท่านผู้ชม โอ้ไทยระเบิด เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลย นี่คือแตง รสชาติจาก แอฟริกา หรือว่าอะไรทั้งสิ้น แต่ตอนนี้ผมเผ็ดแล้วนะ แตงก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ปลาหมึก โอ้ย เผ็ด โอ้ย หายตึกกับมันยโม ครับ บรรยากาศยังได้เลย สระน้ำใหญ่ แล้วก็ร้อนๆแบบนี้ ครับ นี่ก็ปลาหมึกแห้งนะครับ <coughs> อีกหน่อย <coughs> อีกหน่อยก็ตาย เผ็ดครับ ขอบคุณจากปลาหมึกแห้งนะครับ ขอบคุณคน FC นะครับ ที่ส่งมาให้ ครับ ขอบคุณครับ นี่ก็น้ำจิ้มแล้วก็ปลาหมึกแห้งแล้วก็แตงนะครับ หรือว่าตระเสาะแล้วก็ปลาหมึกแห้งก็น้ำจิ้มซีฟู้ดบาทนะ อันนี้ก็เป็นอันที่เสร็จสิ้นเรียบร้อย แล้วก็ขอบคุณ 200 ซับด้วยนะครับ จากผู้ติดตาม ขอบคุณจริงๆนะครับ คลิปอาจจะไม่มีอะไรสาระมากมาย แต่ว่าเน้นตลกเน้นเฮฮาอย่างเดียว ก็ขอบคุณผู้ดูและผู้ติดตาม ขอบคุณครับจากหลงลิด Channel ขอบคุณ FC หลงลิด Channel ทุกคนด้วยนะครับ นี่ก็ขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณครับ จุ๊บปิ๊กรุยเมล
ไปลากันแล้ว ลากันได้เลย อ้าว